ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้จัดมาฝากกัน แปด คู่ คู่แรกเปแอสเชเจอกับแอตเลติโกมาดริดในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพถ้าดูจากผลงานเปแอสเชประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ทุกรายการในประเทศแถมยังเป็นเจ้ายุโรปอย่าง ยู ซี แอล อีกด้วย ส่วนแอตเลติโกจบอันดับ สาม ในลาลีกาสเปนแต่ถ้าพูดถึงชื่อชั้นคู่นี้เพิ่งเจอกันมาใน ยู ซี แอล รอบคัดเลือกในรอบลีกเฟสแอตเลติโกบุกไปชนะเปแอสเชได้ สองหนึ่ง เชื่อว่าเกมนี้เปแอสเชก็ยังคงดูเหนือกว่าแต่น่าจะอึดอัดเจอกับเกมของแอตเลติโกแต่มองว่าคุณภาพเปแอสเชตอนนี้ดีกว่าช็อตเด็ดให้เปแอสเชเฉือน หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโอ๊กแลนด์จากนิวซีแลนด์คู่นี้บาเยิร์นเหนือกว่าโดยไม่ต้องคิดช็อตเด็ดให้บาเยิร์นชนะ ห้าศูนย์ คู่ต่อมาพาเมลัสจากบราซิลเจอกับปอร์โตจากโปรตุเกสถ้าดูจากผลงานพาเมลัสเองกำลังเล่นอยู่ในลีกเครื่องน่าจะร้อนกว่าทางด้านปอร์โตที่ปิดซีซั่นไปแล้วแต่ปอร์โตเองก็ยังมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองนัดก่อนที่จะมาเล่นรายการนี้แต่มองว่าประสบการณ์ของปอร์โตยังมีชั้นเชิงแท็กติกที่น่าสนใจและน่าจะเป็นทีเด็ดที่จะเอาชนะพาเมลัสได้ช็อตเด็ดให้ปอร์โตเฉือนชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาซามโดเรียเปิดบ้านเจอกับซาแลนิตาน่าคู่นี้เป็นศึกเพย์ออฟหนีตกชั้นถ้าดูจากภาพรวมซาแลนิตาน่าทำได้ดีกว่าซามโดเรียยังมองว่าเกมในเลกแรกน่าจะแบ่งแต้มเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือถ้าจะมีผู้ชนะซาแลอาจเฉือนซามโดเรียได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาศึกเพย์ออฟของเซกุนดาสเปนมิลานเดสเปิดบ้านเจอกับเรียโอเบโดผลงานของมิลานเดสไว้ใจได้เมื่อเล่นในบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครเลยตลอด สิบ นัดที่เล่นเกมในบ้านส่วนโอเบโดออกมาเป็นทีมเยือนซึ่งสถิติเกมเยือนในซีซั่นนี้ ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ไป ห้า ก็ยังดูว่าเป็นรองมิลานเดสช็อตเด็ดให้เจ้าบ้านมิลานเดสชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมายูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อังกฤษเจอกับสโลวีเนียชื่อชั้นและฟอร์มของอังกฤษดูดีกว่าชัดเจนช็อตเด็ดให้อังกฤษชนะ สองศูนย์ คู่ต่อมาเช็ค ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด ถ้าดูจากผลงานเยอรมันดีกว่ามาก สิบ นัดหลังสุดเยอรมันไม่แพ้ใครชนะไป แปด เสมอไป สอง แต่ว่าเช็คเองพวกเขาก็มีคุณภาพอยู่พอตัวอีกทั้งสถิติ head to head ที่เจอกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้แทบจะกินกันไม่ลงแต่ยังมองว่าคุณภาพของเยอรมันน่าจะชนะได้แต่ทำได้แค่เฉือน สองหนึ่ง คู่สุดท้ายเนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด ถ้าดูจากผลงานเนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ใครตลอด สิบ นัดที่ผ่านมาชนะ เจ็ด เสมอ สาม แต่เดนมาร์กเองก็เพิ่งเรียกความมั่นใจโดยการเสมออิตาลีเสมอโปแลนด์และก็ชนะยูเครนไปได้ สามต่อสอง มองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะช็อตเด็ดให้เสมอ สองสอง หรือถ้าจะมีผู้ชนะเนเธอร์แลนด์น่าจะเฉือนได้ สองหนึ่ง จัดไป